จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้มาแวะโซนซ้ำคำแต่พี่น้องจ๋า เบิ่งดูเพื่อเราได้ละหมานเพิ่มมื้อนี้ แต่เห็นที่แน่ๆนะเร็วไปเห็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋าคอนบินจ้ะพี่น้องคอนบินเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนะวู้
ร้อนดิน
ยเฮ็ดเฮ็ดบ่หรือแม่นเผออันนี้เฮ็ดบ่ อาดคือหลายได้อพี่น้องจ๋า วู้ยพุ่นนะต่อเดียวได้กับพี่น้องนี่ ปาดเดี๋ยวถ่ายเบิ่งปาดพี่น้อง
อ้อมแขน
ปาดพี่น้องอ้อมขอน
อ้อมต่อ
โอ้ยอ้อมต่อพี่น้อง ลายพี่ลึกพี่ล้ำพี่น้องจ๋า ปาด แล้วเก็บมดอยู่บ่พี่น้องมือนี้ หูยคอนบินคอนบินอ่ะฟอนเซอร์ดูอมฟอนเซอร์ดูจึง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  หูยมีกล่องแตกมาคอยเซอยู่นำเด้อพี่น้องนะ
มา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 เก็บมันเดียว ปาด ปาดเอารถนี่นี่ดึงดึงเอาบ่
ปาด ดึงดึงคันมีดึง ดึงเอาโลดดึงเอาโลดให้ดึงเอาโลด โอ้ย
ปาด
คักให้พี่น้องจ๋าลายพี่ลึกพี่ล้ำพี่น้อง โอ้ยไม่เคย เห็นขอนบินเฮานี่จากเธอพี่น้องจ๋า
เงินกันนี้บ่
ปาด แกงอันนี้แกงได้อยู่มันอ่อน
ดีแกงเสื้อหน่อไม้
บาดทมละออกก็มีได้นี่
แกงเสื้อหน่อไม้ลงวัด
ตอนน้อยๆก็มีอยู่นะค่ะพี่น้องนี่
แกงลงวัด
อืม ตอนน้อยๆก็มีได้นี่ บาดตายแท้ โอ้ยค่ะพี่น้องค่ะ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  หลายพี่ลึกพี่น้อง ซอยน้องสาวเก็บด้วยค่ะมันละคำ มีได้เอายากันยุงมาค่ะพี่น้อง มาเลาะโซนเสื่อเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มีได้คิดว่าเราพอเห็ดใครจะเอากระต้ามานำจ้ะพี่น้อง หลายขนาดพี่น้องเอ้ย หลายจนมดคำละเบาพี่น้องจ๋า เอาเก็บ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 
เฮ็ดอีนี้อันนี้เฮ็ดอันนี้
อืม เฮ็ดเอลิคอนบินอันนี้เสือ
ของบิน
ฟอนเซอร์ไหมอุ้มฟอนเซอร์ไหมตึงจึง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 ตึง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 จึง ดีใจจ้ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดออดหลายดีใจขนาด โอ้ย หาวเอาหาวเอาแล้วนะค่ะข้าแต่ตัดขายวิธีซื้อจะมีแล้วมือนี้นะ
เอาเราไปตัดแต่เฮือนบ่
เออหาวก็ไปตัดตังเงินละ
มันมีมีบ่
บอมีเป็นเพอ
เอาเอาเอา
มันค่ำละ
งูละยุ่งเนี่ยจะได้
โอ้ย ตื่นเต้นขนาดพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องจ้ะ อยากกันยุงก็มีได้ออกมานำพยางเลาะส่วนซื่อพี่น้องเอ้ย มีได้คืดเบ้าละเห็นเฮ็ดพี่น้องจ้ะ ลายขนาดพี่น้อง ลายอีหลีอันนี้เสือ เก็บมันมีวาดมีไหวเลยค่ะพี่น้อง ปาด เงื่อนมือเข้าไปเก็บสอยกันนะ
ไม่เป็นสิ
เก็บผู้เดียวมีมืดได้เลยนี่
นี่เต็มก็ยัง
กระตากระตาน้อยมาโพดบ่เฮ้ย นี่แมันมันน้อยโพดบ่กระตาเฮา ปาดนี่เคยเห็นอันนี้จะเจอพี่น้องเอ้ย
ปีกายนี่ไม่ได้ออนไลน์วันนี้เนาะ
อืมปีกายไม่ได้ออนไลน์ปานนี้ปีกายนี่ ที่เฮามาเก็บนะ เพิ่นคิดลักอ้อเหรอเบ้อพี่น้อง
มันเท่ามัน
อืมเกือบเท่าจ้ะพี่น้องจ้าโอ้โปะกัดมือ เกือบเท่าปาดหลายพี่ลึก หลายขนาด ใช้สมาธิเก็บกันด้วยพี่น้องจ้า
อืม
โอ้ย น้องสาวเก็บเก็บเร็วค่ะพี่น้อง
มันเหนียวผมดึงเนี่ย
คำว่าเก็บเห็ดอันนี้ต้อง ต้องดึงเอาออกให้มันเมดมันจังออกอีก เห็นแล้วนี่ก็ซื่นใจแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยซื่นใจขนาดพี่น้อง
อืม
โอ้ยคัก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 พี่น้องจ๋า เก็บเลยพี่น้อง เก็บโลโลเลยค่ะพี่น้องจ๋า
ไปซุปรุ่นนี้
ไอ้แกงโอ้ย
เห็ดโอเค
มุนมุนเฮ็ดเฮ็ดออร์แกนิกด้วยค่ะนี่ขึ้นตามธรรมชาติด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ธรรมชาติล้วนๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ ธรรมชาติข้างมานะคะพี่น้อง
ล้นเขาก็อย่าง
ล้นกระตาเลยพี่น้องมันนี่ นี่ โอ้ยคักขนาดพี่น้อง คักอีหลีคัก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  ปาดล้นกระตาพี่น้องจ๋า โอ้ยยุงกระหามพอยุงพี่น้องเอ้ย มีได้เสื้อซื้อเห็นยาวมาได้กับพี่น้อง อย่างเลาะเล่นซื่อ มีได้คิดว่าละพอเฮ็ด <laughs> ขณะมีได้คิดว่าละพอเฮ็ดกันยังเอากระตามานำได้พี่น้อง เพื่อฟุกเพิ่นเบา ฟุกอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า
เคยออกเนาะ
มันเคยอ้อเห็ดต่อนี่ เขาเคยมาเอาอะหน้า เขาก็เลยเตรียมพร้อม โอ้ย คักขนาดต่อนี่เสือ คอนบินพี่น้องเอ้ย ต่อบินพี่น้อง ต่อบินต่อบิน โอ้ย คัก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 
เล่นไป
โอ้ยล้นล้นกระตากระหยังครับพี่น้องจ๋า โอ้ยคัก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  อื้อหือ ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม
ม่วนขนาดม่วนขนาดเก็บเห็ดต่อนี้ ม่วนพิลึก เห็ดนะ โอ้ย มืดคำละเบาพี่น้องเอง ละปาดแหงกับยันนั่นพี่น้องรำคาญปาดแหงหลายคลิปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ปาดแหงหลายคลิปแล้วพี่น้องเอง โอ้ยอ้อมต่อพี่น้องเอง แม่นมืดนะมือนี้พี่น้อง โอ
อืม้ล้นกระตา
ย ล้นกระตาพี่น้องจ๋า ได้จนล้นกระตา
ไม่จะปิดแล้ว
ปิดอ้ออันนั้นนะอันน้อยๆปิดอ้อมันขึ้นมือ ถ้ามีปิดอ้อมันมีขึ้นมือเด้ โอ้ยเดี๋ยวมาอ้อมอันทางพี่กันเด้อพี่น้อง ปาดขอนเดี๋ยว ขอนเดี๋ยว ถ้ามีสร้อยเดี๋ยวเก็บนี่ค่ำพี่น้องเอ้ย ต้องได้สร้อยเดี๋ยวเก็บพี่น้องจ๋า
มันก็หา
โอ้ย คักพี่ลึกอันนี้เสือ ยอดขนาด
สองคนบนมันบอกนั่น
ถึงที่ก็มีอีพี่น้องเนี่ย สองคอนนะมีอ้อที่เราเคยไปเอานะท่านเด็กคอนมันนะ มีเห็น
อืม ล้น
โอ้ยล้นกระตาพี่น้องเอง ล้นกระตา โอเคจ้าพี่น้องจ๋า มานเต็มกระต้าล้นยัดพี่น้องจ๋า อู้ยมาหาเห็ดซ้ำคำพี่น้อง มีได้กะอะไรมาหาเห็ดด้วยจ้ะพี่น้องจ๋ามาเดินย่างเล่นมาเลาะเล่น อันฟุกเพราะว่าขอนนี่เพิ่นเคยออดนะคะพี่น้อง สองพี่น้องมักเลาะก็เลยลองเลาะเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า ฟุกมานอีหลีจ้ะ อัน ว่าแม่มึง
ป้าพี่น้องกดติดตามเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์ให้สองพี่น้องมากเลาะหน่อยเด้อจ้า
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสองพี่น้องมักเลาะเด้อเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสองพี่น้องมักเลาะกับขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาแยงเข้ามาติดตามเข้ามารับชมสองพี่น้องมักเลาะสองพี่น้องมักเลาะกะ
ค่ะ
แทนคำเว้าใดๆก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า